การเลี้ยงโคนมนั้นนะคะนับว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ทำรายได้ให้กับเกษตรกรได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ และหากว่าการทำให้น้ำนมดิบมีคุณภาพสูงด้วยแล้ว รายได้ก็จะมากขึ้นไปด้วย ดังตัวอย่างเกษตรกรที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่ราบอันกว้างใหญ่ รายล้อมไปด้วยขุนเขา และมีป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ของอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นั้น ก่อให้เกิดแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่ทางการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี การเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพหนึ่งที่คนในอำเภอไชยปราการทำกันมากและสามารถสร้างรายได้เข้าพื้นที่มากที่สุด จากปริมาณน้ำนมดิบที่ผลิตออกสู่ตลาดวันละกว่า ห้าสิบ ตัน ที่สำคัญน้ำนมดิบที่ผลิตจากเกษตรกรในอำเภอไชยปราการนั้น กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นนมที่มีคุณภาพสูง น้ำนมดิบของเกษตรกรในอำเภอไชยปราการนั้นอยู่ในชั้นระดับพรีเมียมเป็นนมที่ดีที่สุดของประเทศในขณะนี้โดยมีเซลล์เม็ดเลือดขาวและจุลินทรีย์ที่ต่ำมากครับ คุณภาพของน้ำนมดิบของอำเภอไชยปราการที่ได้รับการยอมรับว่าอยู่ในระดับพรีเมียมนั้นเป็นไปตามเกณฑ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่นมีจำนวนจุลินทรีย์น้อยกว่า สองแสน โคโลนีต่อมิลลิเมตรมีเซลล์เม็ดเลือดขาวน้อยกว่า สองแสน เซลล์ต่อมิลลิลิตร มีปริมาณโปรตีนไขมันเนื้อนมสูงเป็นต้น
เชื่อไหมครับว่ารายได้ของเกษตรกรไชยปราการบางรายเนี่ยเงินเหลือเดือนเกือบสองแสนกว่าบาท หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเกินห้าหมื่นขึ้นไปทั้งนั้นเลยครับที่เหลือนะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยในเกณฑ์ของสหกรณ์ไชยปราการเนี่ยในการส่งเสริมสมาชิกทำเรื่องต่างๆเนี่ย ของไชยปราการเราในเวลาเราให้ส่งเสริมวัวเลี้ยงเนี่ยทุกวันนี้เขาเติบโตกันเองนะครับ เขาไม่มีวัวเข้ามาจากข้างนอกเลย วัวทุกตัวได้เลี้ยงในไชยปราการเป็นวัวเกิดที่นี่ ผลิตที่นี่ สหกรณ์ไชยปราการห้ามนำวัวนอกเข้ามาข้างในที่นี่ เพราะนั้นที่นี่ก็เลยมีวินัยในการทำเรื่องต่างๆ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำนมดิบที่ผลิตจากเกษตรกรในอำเภอไชยปราการมีคุณภาพสูงเกิดจากความมีระเบียบวินัยในการดูแลเอาใจใส่โคของตนเองให้เป็นไปตามมาตรฐานโดยเฉพาะการรักษาความสะอาดการทำให้โคมีสุขภาพดีตลอดจนการตรวจคุณภาพน้ำนมดิบเบื้องต้นก่อนนำไปส่งยังศูนย์รวมน้ำนมของสหกรณ์โคนมการเกษตรไชยปราการจำกัดทำให้น้ำนมดิบที่ผลิตจากที่นี่เป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่าแหล่งอื่น นอกจากนี้ยังเกิดจากการบริหารงานที่มีความโปร่งใสมีวิสัยทัศน์และยึดกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดของคณะกรรมการบริหารโดยเฉพาะการควบคุมคุณภาพของน้ำนมดิบในขั้นตอนการรับจากสมาชิกกว่า สองร้อย รายจนถึงนำไปส่งให้ผู้รับซื้อปลายทาง ทำให้สหกรณ์โคนมการเกษตรไชยปราการจำกัดเกิดความเข้มแข็งและเติบโตจากสหกรณ์เล็กๆจนถึงปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนถึงเดือนละ สี่สิบ ล้านบาท
การที่นมจะดีนะครับ เริ่มต้นก็เกิดจากสมาชิกนะฮะ เลือกตัวแทนซึ่งเข้ามาเป็นกรรมการนะฮะ ก็เลือกสมาชิกเลือกคนดีเข้ามาฮะ เมื่อมาบริหารงานแล้วก็ คณะกรรมการหรือประธานเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีของ สมาชิก
จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในอำเภอไชยปราการ มีรายได้และความเป็นอยู่ดีขึ้นโดยนอกจากมีรายได้จากน้ำนมดิบแล้วยังได้จากการขายมูลโคและลูกโคที่เป็นตัวผู้อีกส่วนหนึ่งด้วย
เออสามารถที่จะ เป็นเป็นเป็นหลักให้ให้ลูกให้หลานใน ในญาติพี่น้องเขาได้แล้วครับครับต่อต่อต่อไปนะครับต่อไปจากนี้ไปครับ รายได้แน่นอน อ่ามีมีราคารองรับที่แน่นอนครับ เพียงแต่ใช้ความขยัน การจะเอาใจใส่ครับเนาะ ช่วยช่วยตัวนี้ครับครับ
ขี้วัวต่อเดือนก็หกพัน หกพันบาทค่ะ เจ้า
วัวแล้วมีลูกวัว
เจ้ามีลูกวัวลูกวัวตัวผู้ค่ะ ถ้าคือถ้าเกิดมาเป็นตัวผู้เขาก็ขายนะคะเจ้า เป็นตัวแม่เขาก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อนะคะเจ้า
ถึงวันนี้สหกรณ์โคนมการเกษตรไชยปราการจำกัด จึงเป็นต้นแบบเป็นที่ศึกษาดูงานของเกษตรกรโดยทั่วไป รวมทั้งข้าราชการหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องและยังเป็นที่ค้นคว้าวิจัยในการทำวิทยานิพนธ์ทำค้นคว้าอิสระของนักศึกษาด้วย ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ สมรัตน์มาลีลา NBT Chiangmai รายงาน